ค่ะขอกราบนมัสการ ทานพระคุณเจ้าพระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูสุวรรณด็อกเตอร์ประชานุกูลของเฮา ผู้ขาหมอลำท่องปุ่นจันคำผ้า บ้านหัวโทง ตำบลหัวโทงอำเภอพ้นจังหวัดขอนแก่น หมายเลขโทรศัพท์ 0819543649 ค่ะ โอ ละโน เอาละฮะนี่สาธุสาธุสาธุ แล้วผู้ขาขอไหว้ถึงทั้งคุณพาคุณส่งทั้งคุณองค์คุณเจ้าคุณเขาคุณป่าคุณนาคุณสวนคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทั้งคุณศีลคุณท่านละนางนาคธรณีเทวดาอินพรหมดินน้ำลมไฟนางน้อยเมฆลา ละสาธุเด้อผู้ขาลำในวัดกะจะให้เป็นกรรมผู้ขาลำในถ้ำจงมาลาโปพรย่ำถวายคำก่อนให้มันเลื่อนตามคอง มายาวยาว โอ ละโน โน คุณ เอาละฮะนี่จังว่าบทเล็กลืมผู้ขาขอยกมือไหวถึงแห่งคุณคู่มันเป็นการลำมันเป็นของธรรมดาแห่งการลำฟอนจังสันลานากันสาธุดื้อขาขอย่อมือนอปนมเสียนเก้ากะมอมขอนั่นลาขอปนมนอบที่พระไตรเหี่ยวหน่วยซ้ำไปนั่นนาไหวเป็นเหมือถูกกำคุณแห่งพระไตรลาดให้กับจัดโพยไพ่เหลี่ยมบังความกังคุณพระโทธโมตังสังโฆของโลกกับมันลากับตึงอูเองตัวไปสามเงาห่มโพอีกกันหนึ่งลาตนาไตโกรโพใหญ่ไปนะก็ดอกเมขอทบายวันทาละหรือถึงข้าหนึ่งหน้าเทวบุตรทั้งหาไปเทวดาทั้งสี่จากอสันละทรณีนางนาไปนางน้อยเมฆลาท่านพระอินทร์นี่ผู้เราอยู่ไฟลิงลำแลเห็นมือนี้ละมือนี้จิตจำเป็นสีเก้าเตือนเชิญนอขอย่อมือขึ้นไปยืนตรงคงทีตั้งนั้นละตั้งสติเที่ยงมั่นประนมนิ้วใส่เสียนทุกสิ่งเพียนขอน้อมโนปันทาไหวนั้นลาไหวถึงคุณบิดาจังว่าคุณมารดาลาครูบาอาจารย์บ่พานละไก่ขอไหวนี่ตาใหญ่ซุมเสไปเขือดื่มลืมลวงดวงนั้นละดวงเวียนยันทันนั่นให้หันเจ้าเต่ามาคุณพำพูดให้สถิตอยู่นะพระธรรมอยู่ทางหลังคุณนั้นลาคุณประสงค์ให้มาบังแวดละบังขัวใส่ขนาลายเจ้าไปทางมวลรีบตวนหน้าลายเจ้าทางมวลรีบตวนไผ่สวนพำพอประนมน้อมเก้าเตือนยิดจำเป็นนี่สะเดอจังเอิญเชิญทัตายันหอก็ดอกพอขอให้มาดูเลเจดีฉันคู่เข้าจังว่าสิงคอนไปในสวรรค์สันสีสินนันลาศิลาปาโดนตีผู้ปฏิภาษาให้คัดพรได้แต่สวรรค์นึกกันได้นึกอันใดก็ให้ได้ดังนั้นกากระท่านกันให้ดอกแม่ให้สองงานลงมาดอกปลาทองปนอ้อยเวทีคอไว้คันบอนหาอ่อนเนียวเสียงจังสีก็ให้ใส่มีเววเจ็บปัญหาชับหน้าไปหาถึงหนึ่งสองออกนั้นลอกเป็นเสียงลูกปองเจวเจดทองปนลำจังสีก็ให้มีคนถือเนี่ยสะลือย่อยองเสียงห้องเสียงหาไปสาวก่อนย้อนใส่เช่นเลยเช่นกะยะไก่วัดบ่จังว่าเขาก้อมกันสาธุเมียมท่านพระอินทร์นี่ผู้เราอยู่สันปิ่นใหญ่ในสวรรค์เวทดอกพอเวสสุวรรณเมืองอยากผู้นาคเนาในนาให้ตามมากับแม่นางลำเหลียวซอง เอาละฮะนี้ขอหานั้นลาขอให้ตามมากำนางลำเหลียวสองวันนั้นลาบอนเสียลำเสียหลอกให้หนห้องโหนำมาจังสีก็ให้ห้องอิสเมลำมวนสวนฟังให้ดอกแม่ให้เสียงดังดีเดือเขตตัวลือตึงว่านี่ถึงข้าวสู่ไปสูงคำฝีปากยานันลายากระดาแกงได้ใจกาจริงหันคุณอาจารย์ครูเขาผู้สอนเราแต่ก่อไก่สาธุเมกะยาไก่จากข้าพนางน้องสองเหลียวบ่นั้นลาบ่ว่าลำภาเกี่ยวประชันเชงยิงอยู่กลำภาเกี่ยวประชันเชงยิงอยู่ตั้งเดิมเมียตั้งแต่กุกถึงไปคู่สู้ไล่บ่ลืมได้สมองไว้ปันน้ำไหลทำตัวแกงดอกไข่แข็งขึ้นหน้าปัญญากาเลื่อนเลยไปเข็งแข็งขึ้นหน้าปัญญากาเลื่อนไหล เอาละฮะนี่เป็นหลักธรรมดาบาดนี้แม่ขึ้นมาอันดับแรกจังสี่ขอไหว้ถึงปอกอถึงคู่สะก่อนระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ไหว้คุณพ่อคุณแม่เพราะว่าคนเฮาเกิดขึ้นมาได้ย้อนพ่อย้อนแม่นอแม่นอเกิดจากพ่อจากแม่แล้วเพิ่นจังได้กล่าวกันขึ้นมาเพิ่นว่าคุณพ่อมีอยู่21คุณแม่มีอยู่12บาดนี้เฮาไหว้หาเฮาระลึกถึงบุญคุณของพ่อของแม่จากนั้นแล้วกันล้ำมือนี้เฮามาสอสอกซอนหาเรื่องมีสาลาเป็นทำนองบาทาบาดบาที่โตหมอแม่นหมอลำหลูมีแต่หมอลำเยี่ยมไหลเทียมท่านกาเจงเอาให้คนซาเฟียงจังสมเฟืองเลืองลืออันความเว้าบ่ได้ซื้อให้คุณจือจำโจดฟังบทก่อนสุนทรโพธกะหากมีดีด้วยให้คนข่อยมาให้คนฟังรู้เนี่ยเรื่องคุณพ่อคุณแม่บ่อาจนับพันใดอย่าลืมไทยพ่อแม่เฮาตามที่เพิ่นเก้าเว้าว่าคุณมากเหลือคณาเอาอีหยังมาเทียบเอาอีหยังมาเปรียบจังสีเปรียบได้บัดติเมียเพิ่นว่าเอาผู้เขาเป็นปากกาเอาหน้าผ้าเป็นกระดาษเอาน้ำมหาสมุทรเป็นมือกบาดจ่าเลือคุณสองท่านไทยบ่มีเสียงเรื่องพระคุณท่านผู้ฟังยะสีวุ่นฉันสีเก้าเป็นตอนตอนคุณบีดอนมันดาสีเก้ามาจาอ่างตามเพิ่นวางเอาไว้จาละในมีสองอย่างหนึ่งปรมัตถคุณสองอุปการะคุณฉันสีโยการดังให้ฟังถอนบอนแสดงละมาตาปีตูนั่งฟังสีบรรยายให้กระแสเสียงอีสานเลยพูดถึงการเฉลยคุณผู้บังเกิดเก่าอย่าลืมเงาพ่อแม่จริงความเป็นจริงนี่แม่เพิ่นว่าบ่อาจคลาหน้าใดคุณเพิ่นหลายปันใดบ่สามารถสิสีแจงบ่อาจสันปันเบงคลาหน้านับตวนประมวลหูเหตุไขตามที่เพิ่นก้าวไว้ในไฟปรามัดจัดว่ามี33ได้ร่วมกันสรรสร้างทำให้เฮาเป็นล่างสมบุญบ่บกพองคุณของแม่มี12 21คุณพ่อสร้างได้เปลี่ยงล่างก่อขันเกิดจากหยังว่าที่ไอ้เกิดจากสองท่านนั้นสมสู่จังเป็นไปเป็นปัจจัยวิธีทางได้ร่วมกันสรรสร้างน้ำสุกรรมของท่านเป็นสารผสมส่วนของคุณพ่อนี่คุณคือน้ำกะทิกวนหรือน้ำนมเสคังขึ้นใบคุณเหนียวบัดนี้ของคุณแม่นี่คือน้ำบะพร้าวเขียวหรือว่าน้ำมันงาทั้งสองมาผสมกันจังเกิดเป็นตัวได้ของพ่อไปเป็นเนื้อผมขนเอ็นกระดูกกับทั้งหนังเล็บเขียวโหส้มเสื้อถาดแข็งตามที่เพื่อนก้าวแจ้งมาโคดภาคภาษาว่าเจสานี่คือผมโลมานี่คือขนหน้าขาเล็บท่านตาเขียวตาโจหนังมั่งสังเนื้อนาหาลูเอ็นอ่อนอาทีเมนกระดูกหลอนอาทีมินช่างเหยื่อส่วนในว่ากังเปว่ามามหาทายังหัวใจยากะนั่งเปว่าตับกิโลมากังพังเพิดปีหากังไตบาผ้าสังปอดอันตังใส่ใหญ่ตาคุณนั่งใส่น้อยอุทาลียังอาหารไม่กาลีสังอาหารเก่ามาทากังมาทาลุงข้างเปว่ามันสมองสู่เนียวรวมใบอันนี้คุณของพ่อบานี้คุณของแม่แม่นหยังว่าตีแม่เพิ่นว่าคุณของแม่เพิ่นได้จัดเป็นน้ำมี12เด้อแม่ยันแต่อ่อนเน่เล่คันมือต่อยละบ่ติง เอาละฮันนี่ไล่มองคุณแม่นี่มองใดว่าตีความจริงคุณของท่านมารดามีอยู่หลายโพดดอกแม่หลายก็มุยสำคัญสีเบาเรื่องคนไล่เข้ามาแต่พุ่นคุณแห่งมารดา เดี๋ยวขอกินน้ำจักหน่อยก่อน มีแผนกบริการ แม่เย่เท่า สองแม่เย่เท่า บริการน้ำ เอาละฮันนี่ไล่เข้ามาแต่พุ่นคุณแห่งมารดานับมาแต่ใส่บาตีแม่คุณของแม่นับมาแต่ปีตังเสมหังบุพ่อโลหิตังเสโทเมโทอสูอาสาเขโลสังฆานิกาลาสิกามูตังจงฟังฉันเบาให้ว่าตามคำน้ำเขาเว้ามารดาเฮา12ตนตามขบวนเพิ่นสั่งไปสันรวมห่วมกันหันแม่นบ่จังสันกะบ่เกิดเป็นคนดอกไก่ต้องอาศัยคุณข้ามจังก็โตเป็นล่างที่เว้ามาคือการด่างว่าคุณโนเพิ่นปั่นเตียงเรียกยังว่าตีอ้ายเรียกปาลามัทคุณตามแสดงบอกให้ไปเห็นหูสู่ประการส่วนอุปการะคุณฉันสิได้ก้าวตันคุณแม่ให้ฟังเอาเด้อแม่เด้อนับแต่เฮาลืมตาออกมาตอนต้นย้อนยังว่าตีแม่ย้อนพ่อแม่สองคนเพิ่นอันอุปถัมภ์เลี้ยงเพียรถนอมป้อนมัมอันความดีความงามพ่อแม่สอนสั่งให้ แต่เข้าคังเรียกปฐม ละแม่เอ๋ยสัวว่าเฮาสิมุมนั่นเติบใหญ่แข็งแรง อาศัยไผ่วาติเมียอาศัยแห้งสองเขือขันคอยเพี้ยนถนอมปุ่มพ่อแม่เพี้ยนเอาอุ้มถนอมมาจนใหญ่เหียนกะบ่ให้ไตให้กะบ่ให้ตองเพิ่นปุลปองซอยถนอม ให้ว่าเพิ่นบ่เลี้ยงให้เฮาใหญ่ซื่อๆได้พ่อแม่สอนสั่งพร้อมให้ลูกอยู่ในคองพ่อแม่เป็นคุณครูขันก่อนไผทางบ้านเรียกว่าบูรพาจารย์เป็นผู้ศิษย์สอนให้พิธีกันถูกมุมเยสอนให้เอื้อนพ่อแม่เฮาก็ได้อ้อแอไว้เรียนเว้าดอกเก่าคัน ลาพ่อแม่นั่นบ่ขี้คันนี่สอนสั่งแต่ความดีเด้เมียผิดกะตีเหมือนคู่ครอบอยากเห็นบุธิดานี่มานอนสอนไอ้ยามเมื่อใบพ่อเข้าโดกลงเลี้ยนเจียนนานพ่อแม่ได้จัดการเนี่ยเฮาได้เข้าสั้นไว้เรียนรู้ดอกดังเขา บ่อยากให้คนว่าลูกเจ้าของสวมบ่อยากให้คนว่าลูกเจ้าของบ่ดีเด้เมียเฮาละฮะนี่เพิ่นว่าคันเลี้ยนรู้ว่าดังเขา อันนี้ละเมนี่ละฉันได้เบ้านี่ตามภาคทุติยาเรียกอย่างบาติเมเรียกอุปการะคุณที่บิดามารดาเพิ่นก็นำทำสีลูกทั้งหลายนั้นเป็นหนี้ขันบุญคุณของพ่อแม่ เฮาเด้อเพิ่นบ่ท่วงกาตามแต่ลูกทั้งหลายต้องรับรู้ไอ้ควรตัวตอบสนอง ลายาให้ชาวโลกต้องนั่นเอินว่าเนละคุณบาปหรือบุญให้สงสารพ่อแม่เฮาเพิ่นเลี้ยงบ่พอเพียงโสหุยให้เพียนแพงกันหักคอ เอาเด้อเว้าเพิ่นแม่เพิ่นพ่อเพียนถนอมลูกเต้าโอ้ยยามเท่าอยากเพิ่งพา เอ เปรียบเทียบคือหยังว่าที่แม่พ่อไม่เลี้ยงลูกไปเปรียบเทียบแล้วคือจังเฮาวานกานั่นพืชนอกะวังผลขี่รถยนต์เรือไพ่นั่งสบายก็เดินย่ำมาอีดำเห็นคุณเขาคนอื่นมามันยังเฮาพ่อแม่เลี้ยงลูกเต้ากะวังได้ ขันเพิงบุญ แต่ว่าสมัยนี้บานี้แม่ ลูกเต้าบ่ค่อยหูจักบุญคุณของพ่อของแม่ปานใด เพราะว่าวัดไหนว่าบัววัดผัวสมัยไม่ส่วนลูกส่วนเต้าเดี๋ยวนี้เด็กน้อยวัยรุ่นกะแห้งเป็นไปบานี้แม่ให้ว่าโดยเฉพาะเบาสาววัยแรกรุ่นนั้นบางผู้กะเหลือเกินเลยบ่เดินตามข้องพ่อแม่สอนเอาไว้ละพ่อแม่เลี้ยงลูกเต้าคือจังเฮาวันกานี่พืชนอกะบังผลขี่รถยนต์เรือไพ่นั่งสบายก็เดินย่ำมาอีดำเห็นคุณเขาคนอื่นมามันยังเห่าพ่อแม่เลี้ยงลูกเต้ากะบังได้ ดอกเพิงบุญ ขันเลี้ยงไงแล้วบอกคอยตอบบุญแทนคุณพ่อแม่พ่อปันใดโดยเฉพาะสมัยนี้ผู้ลังคนแม่แม่โดยเฉพาะเบ้าสาวไว้แรกรุ่นนั้นบางผู้กะเหลือเกินเลยบ่เดินตามข้องพ่อแม่สอนเอาไว้ทำตามใจเจ้าของล้วนพ่อแม่ว่าบ่สมควรผาดพานตินดีดทางทำมาลึงถึงทางลายแข็งคอบ่ย้อนยำละผู้ลังคนเถียงพ่อแม่อีกซ้ำผู้ลังคนด่าพ่อแม่อีกซ้ำเลยบ่หำเห็นคุณบาปหรือบุญกะตำที่มันยังหนีไปจ้อยเดี๋ยวหลังขึ้นมาปล่อยว่านานตายแท่เท่าหาขั้นไผว่าน้อจังสัน เวกำสิตอง เมียนจ้องนำ เอ้ยเวกำสิตอง เมียนจ้องนำโอ้ย โอ้ยน้อย น้อย อันนี้แม่ให้ว่าเบาเรื่องลูกเรื่องเต่าบ่หูจักบุญบ่ห่อเจ้าคุณพ่อแม่ปันใดบาดนี้ผู้ข้าหมอลำท่องปนจันคำผ้าบาดนี้แม่ อาเวลากะสมควรพอดีเวลาให้ว่าจำกัดบาดนี้ผู้ข้าเลสีลำนี้ท่านเป็นคติลำนี้ท่านเป็นคตินี้ท่านหยังฝากพ่อฝากแม่เอานี่ท่านลูกไผ่มาเลี้ยงยาบาดนี้แม่ คนสมัยนี้มันใจแคบตัวแม่อยากอยู่แต่เจ้าของกับผัว อยากให้ยาตายนี่จากสิได้อยู่สำบายบายบัดไปหาสอนป่า ผัดได้ปีงผัดมาเจียงให้แม่ยากินบัดแม่ยาตายเลี้ยวกำสีน้ำสนองลูกไผ่จังได้บ่เนี่ยเอาฟังนิทานบ่เนี่ย เอาได้ละเมียจังสันละบาเล่าซ้ำนันสากรนอละนายเฝ้าซ้ำนันสากรนอละนายบัดนี้ละคันบันนี่ละใจต่อตื่มตามเรื่องขันเอืองขันเอืองขันเดียงห่วงขอไปโลโลไว้ก่อนเดียงห่วงขอไปโลโลไว้ก่อนดึกนั่นนาเข้ามาจังย้อนก่อนเข้าใส่กันบัดนี้จากเก้าเรื่องนี่ท่านยากินปิงพุทธเดิมเมียพุทธนั้นเลียวละประวิงคำสอนเอาผู้โทองค์เจ้ายังมีชะลาเท่าหัวขาวหลังงอมขล่างไกลนั่นกะพร้อมแห้งแห้งหน่อยจอยโซ่ตาเล่านั่นละกะบอดลูกโลหูหนวกเตียงหนาแขนเดิมเมียแขนนั่นเหลวละกะยันจุนคักเหี่ยวหนังห้างมิมเงื่อนอาศัยปานทิมฝาเข็บต้องเต็มนาบแม่งสาบนั่นละผู้เล่นเบิ้นเบิ้นละหนูเศร้าเหตุทั้งถูกคำเศร้าเล่าตั้งหูอำทำหัวเพราะนั้นเลยบ่มีผัวเล่าจนลูกใส่คนเลี้ยงบ่มีเทียงมีปล่อยกินไก่ก็เลวแต่ลูกนั่นนักกันนานานั่นนาลูกใส่เดียวหักเมียโอ้หัวทนเถิดไปบ่ได้ข้างห่างเหือนมือหนึ่งนั่นลูกไผ่ออกไปซ่อนกลางทงหาปลาได้ปิงมาห้าวเขียนใหญ่ตัวพุทโธเจ้าเลยเอาไปปิงเอาปิงให้แม่ยาเอาไปปิงเอาปิงให้แม่ยาผัวบ่มาพอซ้ำกำเท่าใหญ่ นี่จังแม่นหยาบให้ใหญ่ยากินปิงเกินลงไปติดคอดอกหญ้าใหญ่เลยตาย จอย เอาละฮะนี่แม่บุญพลามีหน่อยของยายเป็นตานายตายย้อนลูกไผ่ลาเอามาเลี้ยงกะบอคุณลูกไผ่เกิดว่าวุ่นว่าโสบยานี่ขาเฮือนตำหูกแพ้สีขาวขันแต่โดนบ่ทันกูเปิดประตูเจ็บเมียนขันลงเฮือนสีจูดจีบดกะบี้นอต่อถ่ายกะใจเลี่ยลองนิทานซ้ำก้อนนาง ลานางเลยเว้าผัวว่าพี่เอ๋ยแม่ยาตายข้างบ้านตัวกระทอมนอตอมกาไผสีมาเจ็บดอยขันซอยเฮาเวลานี้นางจึงผ้าขี้ตานให้ผัวแพงนั่นเมียนยาเฮาเด้อหาผู้มาซอยเจเหล่าเขาใส่กาลงชาวบ้านแตกปงปงสีมาซอยเต็มปรามาตีกาหาเย้ยขันลูกไส้ผู้เคยเลี้ยงหอมผ้าเหลืองเป็นเน้นน้อยขันหวังคอยสีจุงเม บายลงมา นอสาเนียยามเอาผีไปปาสาลูกไส้ลากาเล่าจุงคนทั้งหลายกะมาดมุ่งสีมาทรงสาการผีผู้ยินดีสีห้ามลงขันสีคนกะเตรียมพร้อมโศบบ่ยอมย่อขึ้นให้ไผโจมแบกใส่บาไผไปโยกกะขาไผไปโยกเลวกะเลียวโลนักเตียงดอกซ้ำหินคนทั้งหลายตลอดสิ้นนั่นจูมบึงบ่มีใบปากจังไรพอลุงเสาผาดบาอุยนั่งไผให้มันไปโจมเถ่าลองดูเบิ่งสากรลอนมายกขึ้นได้ ไผสีหัวดอกหอมน้ำไผกะเฝ้าล่วงลำมือส่วนใส่ขั้นหามเบาปันนัวก็เลยโยกใส่บาไปไว้เฝ้าพอแต่ไปถึงข่าวกองฟ้อนย่อนเยียง ย่อนยี่ยางจังแม่นกำของนางขันหำติดนอบาไว้ โอ้ยไผสิถือ เมียนบ่ลง ขันไผสิถือเมียนบ่ลงโน ย โอ้ยน้อยน้อ ง บัดนี้แม่ไฟกะไม่แตกป้องนี่ไม่ยากะเลยล่ามไม่ขั้นหำมาหาหมอดชีวังนอทั้งไผ่เผาทั้งเป็นจนได้แนวคนเลวบุญบ่ซอยหน้าโลคอยอยู่ท่าเสียวเจ้าละจุมจมลงใส่กำบ่มุมอยู่หลุมใหญ่เวจีหลายพันปีจนลืมลำบากกายหลายล้นทุกขเวทนาพ้นขันแสนทนอยู่กับทีกลัวสิสิ้นจากเมืองผีเกิดมาเป็นนกเขานั่นเสียงห้องดอกกอมไผ่นางกะยังจื้อได้เข้าเลี้ยงยาจินปิงตำหูแพ้สีขาวขันแต่โดนบ่ทันกูกำสนองน้ำอยู่เลยเป็นกำบอกบ่ถูกเป็นนกเขากูหูเป็นนกเขากูหูขอบว่าตำนอบ่แล้ว จังเสียงห้อง อยู่สุขคืน จังเสียงห้อง อยู่สุขคืนโอ้ย น้อยน้อ เอาบัดนี้ไว้ลงบัดนี้มอแค้นเวลาหน่อย เอาได้ละเมียปฏิยาชีตื่นให้เลี้ยงยาวบุญคุณบีรอนมันดามากไปหลายลุนขั้นเด้อเมียขั้นผู้ใดส้นสู่ไทยทนสู่อดเอาเลี้ยงยาพลามีมือนาบุญเสียใดดังมาเสน่ห์เล่นเตะแค่นอีสันนาเท่านั้นนา